ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเงียบๆนะคะ อยู่ที่เดิมค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใครค่ะอันหนึ่งสองสาม หามุมให้ค่ะ
ผมมันนี่มากเลยอ่ะวันเนี้ยนุ่มผมวันนี้
หามุมหามุม สังเกตว่าคลิปแรกๆที่เรามาเนี่ยหน้านางเล็กนะคะ
ก็ไม่รู้สินะ ไม่เอาอ่ะแกน่าอ้วนมากเลยอ่ะ ไม่ถ่าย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 ยอมยอม
นางบอกว่านางหน้าอ้วน โอเคไปแล้ว วันนี้นางไม่ถ่ายเห็นไหมอย่างงี้อย่างนี้อย่างนี้สวย เดี๋ยวแคปเป็นถ่ายนี่ให้
จริงอ่ะ
สวยนะไม่รู้เนื้อมุมเนี้ย
อืม
ดูนมใหญ่ด้วย
ก็นะ ก็ไม่รู้สินะ ก็บอกมึงแล้วว่านมใหญ่กูบอกแล้ว
ก็ วันนี้ใส่ชุดวันนี้ไปงานแต่งมานะคะ
กูบอกแล้วว่านมใหญ่มากอะอะไรกัน
ฉันก็ใหญ่นะเว้ยดูดิ
อืม
แต่ก็ไม่ยอมแพ้ปะดูดูดูด้วยดูด้วย
ใหญ่มากเลยวันเนี้ย
อันนี้ก็แบบ อันนี้ก็ไม่ได้ดันนะคะ
จริงเหรอแม่ม
เอ้ยอันนี้ไม่ได้ดันจริง แต่อันเนี้ยดัน
นี่ไม่ได้ดันนะแค่แบบใส่ใส่มีสาย
นี่ค่ะเรามาดูมาดูกิ๊กบาร์ค่ะกำลังทำงานอยู่ข้างหลัง
ใส่มีใส่ก็เลยมีสาย ไม่ใช่ของฉันของแก
เอ้ยวันนี้ฉันไม่ทำภาพเร็วเลยแก
เหอะ
ไปดีกว่าไม่ถ่ายตอนเดิมเดิม